รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ เวลาดีๆของทุกคนในครอบครัว
โดยวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญชื่อดังที่เป็นทั้งดีเจและดารานักแสดงมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ที่น่าสนใจว่าธรรมะทำไม ทำไมธรรมะ ลองไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ กับคุณเตชินพลอยเพชรหรือดีเจมะตูมนั่นเองค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ครับ สวัสดีครับ ธรรมะสวัสดีด้วยนะครับผม สวัสดีสาวน้อยทุกท่าน แล้วก็หนุ่มน้อยทุกท่านด้วยนะฮะ ครับผม มะตูมนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักกัน อ่า พอสมควรนะครับผม ก็ทำหน้าที่เป็น ทำอาชีพเป็น อ่า พิธีกรรายการทีวีครับ แล้วก็ดีเจครับผม แล้วก็นักแสดงครับ แล้วก็ยังเป็นนักธุรกิจด้วยครับ <laughs> ทำหลายอย่างมากฮะ ถ้าเกิดจะพูดถึงคนที่ชื่อมะตูมเนี่ยจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดทุกคนรู้จักเนี่ยน่าจะได้ยินในเรื่องของข่าวซะมากกว่าผลงานด้วยซ้ำ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตูมย้อนมองเอาตัวเอาชีวิตตัวเองมาชำแหละ เพื่อเป็นวิทยาทานวันนี้นะครับผมย้อนไปตอนเด็กๆเลยครับ ตูมเติบโตมาในครอบครัวพุทธนะครับ เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งครอบครัวเลยครับ ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ แล้วก็มีพี่สาวหนึ่งคน แล้วก็น้องสาวอีกหนึ่งคนครับ อ่า จากนั้นเนี่ยเราก็มีชีวิตกันอย่างปกติสุขนะครับ ผมก็จะเติบโตมากับครอบครัวที่เห็นแม่เข้าวัดทำบุญ เห็นคุณยายเข้าวัดทำบุญตลอด แต่ว่าตัวมะตูมเองตอนนั้นยังเด็กมาก ก็ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรฮะ ก็ไปไปตามเขาอะครับผม จนกระทั่งวันหนึ่งมะตูมมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะครับ ที่ประเทศเยอรมนีครับ ไปตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบครับ ไปอยู่ที่เยอรมัน สิบห้า ปีครับ ไปหมดทั้งครอบครัวเลยนะครับ ใช่ครับ ไป สิบห้า ปี สิบห้า ปีที่ไม่ได้กลับมาประเทศไทยเลย ไม่ได้เข้าวัดอีกเลย <laughs> ที่นู่นมีวัดนะฮะ แต่ว่าจะแตกต่างจากวัดที่ที่บ้านเรามากๆอะครับ ก็จะเป็นในวัดที่นู่นก็จะคล้ายๆกับ เป็นห้องเล็กๆ แล้วก็มีพระพุทธรูปอย่างเงี้ยครับ ตูมก็จะซึมซับจากคุณแม่มาตลอดว่า เออ เนี่ย การเข้าวัดทุกวันอาทิตย์เป็นยังไง การเข้าวัดทุกวันพระเป็นยังไง แต่ถามว่าตอนนั้นเนื่องด้วยจากสภาพสังคมที่เราอยู่ เราอยู่ต่างประเทศ เราอยู่เมืองนอก เพื่อนเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด พอเราพูดอะไรที่เกี่ยวกับ อ่า พระธรรมคำสอนหรือเกี่ยวกับ อ่า วัดวาอาราม เขาก็จะอะไร เธอพูดถึงอะไร ทำไมคนบ้านเธอตลกจัง ทำไมต้องไปไหว้อะไรก็ไม่รู้ ไหว้หิน ไหว้ปูน ไหว้ทำไม จะมีคำถามแบบนี้มาตลอด ซึ่งตุมตอบใครไม่ได้เลย เพราะตัวตุมเองก็จะถามตัวตุมเองเหมือนกันว่า เออ แล้วฉันไหว้อะไรอยู่ ที่นี่ทำไมมันคืออะไรก็ไม่เข้าใจ เพราะเราก็ยังเด็กมากครับ ประมาณสิบกว่าขวบอะไรอย่างเงี้ยฮะ จนสุดท้ายอะครับ ตุมตัดสินใจพอเราบรรลุนิติภาวะแล้วอะครับ อายุ สิบแปดเงี้ยฮะ ตุมมีความฝันมาตลอดว่าตุมอยากเป็น อยากเป็นดาราครับ ตุมอยากเป็นดารา เพราะว่าตุมส่องกระจกทุกเช้า ตุมจะเชื่อตลอดว่าตุมหน้าตาดีครับ ก็ <laughs> ตุมก็จะมีความเชื่อว่าตุมแบบ ตุมสามารถเป็นดาราได้นะ ตุมเก่งนะ ตุมมีความสามารถนะ ตุมก็จะอยากเป็นดารามากๆ แต่ว่าที่นู่นเป็นไม่ได้ ภาษาเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ด้วยวัฒนธรรม ด้วยอารยธรรมต่างๆ มันก็ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจบินกลับมาเมืองไทยคนเดียวครับ บินหนี หนีครอบครัวนะฮะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> อยู่นู่นหมดเลย ตุ้มบินกลับมาคนเดียวเลยครับ บินกลับมา พอตุ้มมาอยู่เมืองไทย ตอนนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าเราเติบโตที่ไทยนะครับ จนถึงอายุสิบขวบ ไปอยู่ที่นู่นสิบกว่าปี ตอนกลับมาเรายี่สิบกว่าอย่างเงี้ยครับ โอ้โห บ้านเมืองที่เราจากไปสิบกว่าปีมันต่างไปเยอะมาก จากที่เราเมื่อก่อนเราเดินตามยาย ตามแม่เข้าวัดเข้าวา วันนี้เราเห็นวัด ไม่ ไม่ค่อยมีเด็กวัยรุ่นแล้วนะ หายไปไหนกันหมด ทำไมวัดกลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้สูงวัยไปแล้ว พอตอนเรากลับมาเราก็ตั้งคำถาม แต่ว่าเราเองก็ไม่ได้เข้า ก็ไม่ได้เข้าวัด มะตูมเนี่ย ถ้าจำความได้นะครับ ทำบุญน้อยมากครับ เมื่อก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่กลับมาไทยใหม่ๆอะครับ แทบจะไม่ทำบุญเลยด้วยซ้ำครับ การเห็นที่พระสงฆ์หรือว่าพระภิกษุสงฆ์เดินบิณฑบาตตอนเช้าที่หน้าคอนโดมะตูมจะเจออย่างเงี้ยครับ ตูมก็จะแบบไม่เคยยกมือไหว้ด้วยซ้ำครับ ไม่เคยเข้าใจ ไม่ใช่ลบหลู่หรือว่าไม่ศรัทธานะครับ แต่การไม่เข้าใจของเรา มันทำให้เรารู้สึก จะจะโทษว่าเรามาจากต่างประเทศก็ไม่ได้ เพราะว่ามะตูมก็มีเพื่อนหลายคนที่เขาอยู่ต่างประเทศ แต่เขาธรรมะธัมโมมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราโทษที่ตัวเราก่อน เพราะตัวเราเองไม่เคยที่จะสนใจศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างท่องแท้ เรามัวแต่เอาตัวเราเป็นที่ตั้ง เพราะ เรามีความคิดและความเชื่อเสมอว่าฉันจะกลับมาเป็นดารา ฉันจะเข้ามาวงการบันเทิง โดยที่ตูมไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเข้ามาในวงการบันเทิงโดยที่ไม่มีการเตรียมตัวเตรียมใจอะไรเลยเนี่ยมันอาจจะเกิดทั้งผลดีและผลเสียได้ ตูมเข้ามาในวงการบันเทิงครับจู่ๆวันหนึ่งตูมก็ได้เข้ามาจริงๆครับแล้วก็โอ้โห โด่งดังระดับประเทศครับ ก็ดีใจอะนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่จุดนี้เหมือนกัน ในวงการบันเทิงของมะตูมครับ มะตูมเข้ามาคือ แรงมากครับใช้คำพูดไม่ทำหนอมน้ำใจคนมะตูมจะพูดอะไรก็พูดก็ฉันดังแล้วอ่ะฉันเป็นมะตูมแล้วอ่ะจะเล่นอะไรก็ได้จะพูดอะไรก็ได้ จะทำอะไรก็ได้เพราะฉันคือมะตูมนี่คือสิ่งที่ตูมเคยคิดเคยนะครับใช้คำว่าเคยคิด เป็นความคิดที่โง่นะครับเพราะว่า จริงๆเราไม่สามารถทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้อันนี้คือเบสของมนุษย์ทั่วไปคือเราไม่ไม่ไม่เหมาะสมนะครับการทำอะไรตามใจตัวเอง ตุมยอมรับว่าตอนตุมเข้าวงการบันเทิงมาตุมไม่มีคำว่าสติเลยครับ การใช้ชีวิตของตุมคือการใช้ชีวิตแบบโลดโผนมาตลอด ขึ้นสุดลงสุด วันไหนงานหนักมากๆใช่ไหมวันรุ่งขึ้นตุมปาร์ตี้ครับ ทุกท่านรู้จักปาร์ตี้กันเนาะ การปาร์ตี้ก็คือการดื่มสุราการสังสรรค์การเจอเพื่อน hang out เจออุ้ยดาราคนนี้มาชวนเราไปกินเหล้าไป กับเขา คนนั้นคนนี้โทษใครไม่ได้ครับโทษตัวเราเอง ตูมใช้แบบชีวิตแบบนี้ครับ แบบไม่เคยเข้าวัดเข้าวาไม่รู้จักคำว่านั่งสมาธิ วันสำคัญทางศาสนาวิสาขะมาคะใครไปเวียนเทียนไปอะไรกันไปเหอะ เป็นอย่างนี้มา ในวงการบันเทิงเกือบห้าปีเต็มครับ ที่ใช้ชีวิตขออนุญาตใช้คำว่าลุ่มหลงอยู่กับกิเลสครับ ตุ้มหลงไปกับแสงตุ้มหลงไปกับสีตุ้มหลงไปกับกิเลสตุ้มหลงไปกับตัณหาตุ้มหลงไปกับคำเยินยอปอปั้นจากบุคคลที่ตุ้มก็ไม่รู้ว่าเขารักตุ้มจริงหรือเปล่า แต่ณตอนนั้นเราเป็นที่รักเราเป็นเราเรามีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นเราจะคัดแยกอะไรไม่ได้เลย ใครที่เรียกเราว่าเพื่อนคือเพื่อนตุ้มเลย ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าตุ้มเคยจัดงานปาร์ตี้วันเกิดตัวเองไม่ใช่ปีโควิดเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นนะครับ ตุ้มใช้เงินเป็นล้านนะครับ ในการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดตัวเอง แขกมาร่วมงานสี่ร้อยคนครับ เด็กคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรที่ประเทศไทยครอบครัวอยู่ที่เมืองนอก แต่สามารถจัดงานวันเกิดและเชิญคนมาได้ สี่ร้อย คน ตูมถามตัวเองว่า ณ เวลานั้นตอนนั้น โห ตูมรู้สึกว่าตัวเองจ๊าบมากเลยอะ ทำได้ไงอะ แต่พอมานั่งนึกดู สี่ร้อย คนนั้นน่ะ เป็นเพื่อนและกัลยาณมิตรเราจริงๆกี่คน เราไม่เคยตั้งคำถามเลย ตูมพยายามที่จะเอาตัวเองไปอยู่จุดที่ตัวเองต้องการ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเราเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมกันทั่วโลกนะครับ ย้อนไปเมื่อปี สองพัน อ่า ไม่ใช่ สองพัน ปีสอง ปีสองหนึ่ง ปีที่แล้ว ต้นปีที่แล้วครับผม ถ้าทุกท่านตอน ตอนมาประมาณมกรา ถ้าเกิดทุกท่านได้ติดตามข่าวจะเห็น มีข่าวดีเจชื่อดังจัดปาร์ตี้วันเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แล้วติดโควิด วันนั้นนะครับ คือวันที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตตูมครับ คือปีที่แล้วอะครับ ตอนที่ตูมติดโควิด มัน มันไม่ได้มีวัคซีนเหมือนทุกวันนี้นะครับ สถานการณ์ตอนนั้นเครียดกว่าตอนนี้มาก คือเอิมตอนนี้คือตอนนี้ทุกคนมีวัคซีนแล้ว จะ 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 จะดีขึ้นหน่อย แต่ว่าตอนของตูมคือแบบ โอ้โห ใครติดโควิดตอนนั้นคือแบบเรื่องใหญ่มาก แล้วตูมเป็นศิลปินคนแรกของประเทศ <laughs> ใช้คำนี้เลย ไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจนะครับ <laughs> ที่ติดโควิดณตอนนั้นตอนที่ตูมอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ตูมเห็นข่าวตัวเองในทีวี ตูมรู้สึกทำไม <laughs> ทำไมมันถึงหนักขนาดนี้ โทรหาเพื่อนทุกคนที่ ที่เคยอยู่กับเราอะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี โทรไปหาสิบคนรับสายประมาณสองคนเองมั้งครับ งานทุกอย่างที่ตูมเคยมี รายการทุกอย่างที่ตูมเคยทำ ตูมถูกถอดออกมาทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว ตูมนั่งมองดูรายการตัวเอง ใครมานั่งทำแทนเรานะ น้ำตาไหลไป หมดแล้วหรอ จบแล้วหรอ มาตูมไปแล้วหรอ ไม่มีแล้วหรอครับ แล้วยังไงต่อ กลับบ้านเราหรอ หรือยังไง สองอาทิตย์ที่วงการนี้เล่นข่าวผม <laughs> สองอาทิตย์เต็มนะครับ มาตูมมีนี่คนติดเพิ่ม ลามไปที่นั่นไปที่นี่ มีข่าวนี้ออกมา มีดารามาคนนั้นคนนี้ โหเยอะแยะมากมายครับ ตูมเริ่มทำใจแล้วครับว่าอนาคตในวงการตัวเองน่าจะจบลงตรงนี้ คิดซะว่าเป็นแค่ฝันและเราตื่นขึ้นมาแล้วกัน แต่ฝันร้ายของตูมมันยังไม่จบครับ เพราะตูมโดนเรื่องคดีความครับ เพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์ตอนนั้น การจัดปาร์ตี้ถือว่าผิดพรกฉุกเฉินครับ สถานการณ์โควิดตอนนั้นยังเป็นช่วงเคอร์ฟิวอยู่ และก็ผิดพรบโรคติดต่อด้วย ตูมโดนสองคดีครับ วินาทีที่ตูมยืนอยู่หน้าบัลลังก์ต่อหน้าศาล ตูมยังจำความรู้สึกนั้นได้ดีครับ จักรแลตูมเปียก แต่ตูมแต่งตัวดีมากนะฮะ วันนั้นใส่สูทเลยครับ จักรแลตูมเปียก ศาลที่เคารพรักเขาก็พูดว่าตูมเป็นคนของสังคม เป็นคนของประชาชน ทำไมถึงทำผิดต่อสังคมและประชาชนได้ขนาดนี้ ตูมน้อมรับฟัง น้อมรับผิดทุกอย่าง ไม่เคยคิดโต้เถียงอะไรกับศาลเลยครับ แต่วันที่ตูมยืนอยู่หน้าบัลลังก์ศาลนะครับ ตูมถามตัวเองว่าเพื่อนตูมสี่ร้อยคนน่ะ เขาอยู่ที่ไหน ทำไมวันนี้กลายเป็นเราที่ยืนเดียวดายอยู่หน้าบัลลังก์อ่ะ ไม่มีใครออกรับออกร้อนอะไรแทนเราเลยนี่นา ตูมเศร้านะครับ ตัดภาพมาวันที่ตูมอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อะครับ วันที่ตูมยังไม่ได้ออกมาครับ ตูมไม่เห็นมีเพื่อนสักคนมาเยี่ยม ซึ่งก็มาเยี่ยมไม่ได้อยู่แล้วเนาะ โควิดจะมายังไงเอ่ย แต่ตูมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ยืนคือวอร์ด ไอ ซี ยู จะเป็นเตียงแล้วข้างนอก แล้วก็จะเป็นกระจกใสๆนะครับ ตูมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ถือข้าวกล่องเกาะกระจก มองเรา มองเราด้วยแววตาที่อยากให้เรามีชีวิตอยู่ต่อครับ ผู้หญิงคนนั้นคือใช่ครับ แม่ คนให้กำเนิดเรานั่นเองครับ แม่คือคนที่ตูมไม่เคยชวนไปปาร์ตี้ <laughs> แม่คือคนที่ตูมไม่เคยชวนไปช้อปปิ้ง ไม่เคยชวน ตูมให้แต่เงินแม่ ตูมให้เงินเดือนแม่รายเดือนแล้วจบ พระในบ้านตูมไม่เคยสนใจ พระนอกบ้านไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะชีวิตตูมมีแต่ดีเจมะตูมที่เป็นซูเปอร์สตาร์ วันนี้ดีเจมะตูมเป็น super spreader นอนอยู่โรงพยาบาล ไม่มีใครมาหันมาเห็นแม่ พร้อมข้าวกล่องของแม่ที่แม่ทำมา วันนั้นคุณแม่มะตูมทำน้ำพริกกะปิ ถ้าแม่ดูอยู่อร่อยมากนะครับแม่ แม่ทำน้ำพริกกะปิพร้อมกับเขียนข้อความไว้ว่าอยากให้อาหารเนี่ยเป็นยาวิเศษ เพื่อให้ลูกมีพลังกลับมามีชีวิตต่อ หลังจากที่ตุ้มได้กินเข้าไปครับ โหน้ำตาตุ้มไหลมาก ไม่ใช่อร่อยครับ เผ็ดด้วยนะครับ <laughs> ตูมรู้สึก ได้สัจธรรมแรกในชีวิตธรรมะเข้ามาครั้งแรกในห่วงในชีวิตก็คือ ไม่มีใคร ที่จะอยู่กับเราได้ตลอดเวลา นอกจากตัวเราเองแล้วสุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปก็คือคนที่รักเรามากที่สุดนี่นา ตูมมั่นใจเลยครับว่าถ้าเกิดวันนั้นตูมตัดสินใจที่จะปลดชีวิตตัวเองในห้อง ไอ ซี ยู เลือกที่จะกระโดดลงมาหรือว่า เอาสายน้ำเกลือรัดคอหรืออะไรก็ได้อะครับทำอะไรโง่ๆอะครับ เพื่อนสี่ร้อยคนที่ตูมเชิญงานวันเกิดตูมว่ามาไม่ครบด้วยซ้ำครับมางานศพตูมอะครับ ตูมมั่นใจมากครับ ตูมโชคดีครับที่อาหารของแม่ทำให้ตูมอยากมีชีวิตต่อและไม่คิดสั้นถึงมันจะมีความคิดแวบเข้ามาในหัวก็ตามครับ วินาทีนั้นที่อยู่ในโรงพยาบาลในห้อง ไอ ซี ยู ตูมบอกว่าถ้าตูมออกไปได้ ตูมขออุทิศ ทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสังคม ตูมขอใช้คำพูดของตูมและประสบการณ์ชีวิตตูมออกมาพูดให้คนรู้เลยว่า ธรรมะอยู่กับมนุษย์ทุกๆวินาที เพราะธรรมะคือคำว่าธรรมชาติครับ เลยลองศึกษาธรรมะขอบคุณพี่หนิงปณิตามากครับที่ส่งหนังสือสวดมนต์เป็นเป็นหนังสือสวดมนต์ เล่มแรกในชีวิตตูมตอนอายุสามสิบนะครับ ดีเจมะตูมเพิ่งอ่านหนังสือสวดมนต์ตอนอายุสามสิบครับ มันสายไปไหมตูมไม่รู้แต่ตูมอ่านปุ๊บ ตูมปิดเลยครับ ไม่เข้าใจสักประโยคเลยฮะ อะไรอ่ะมันหมายความว่ายังไงอ่ะหนังสือสวดมนต์แล้วเราสวดมนต์ไปเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้เราลืมปัญหาเหรอแต่ปัญหามันยังไม่ได้ถูกคลี่คลายนะ ในขณะที่เรานั่ง สวดมนต์อยู่อ่ะ เปิดไปทีวีไทยโอ้โหมะตูมกำลังงั้นนั่น อ้าวมันมันมัน ปัญหามันยังอยู่ตรงนี้แต่พยายามหาทางออกกับธรรมะให้ได้ทำยังไงดีนะ ปรึกษาเพื่อนครับ โชคดีครับที่ผมมีเพื่อนหลายคนมากๆนะครับที่เป็นคนศึกษาพระธรรมคำสอนเยอะมาก เขาก็จะสอนมะตูม เยอะมากครับพี่กิ๊กมายุรินทร์เป็นต้นครับคือตูมรู้จักธรรมะแบบตื้นเขินใช้คำว่าตื้นเขินมาก แต่พอตอนติดโควิดแล้วตอนที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตูมพยายามพยายามจะเอาธรรมะเนี่ย มาเปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวให้ได้ซึ่งตูมก็ยังทำไม่ได้จนวันที่ตูมออกมาจากโรงพยาบาลแล้วอะครับ ตูมต้องไปไหนตูมต้องไปสถานีตำรวจครับ วันนั้นเจอกับกองทัพนักข่าวเยอะมาก เยอะมากและไม่ใช่นักข่าวบันเทิงนะครับนักข่าวอาชญากรรม <laughs> นักข่าวเยอะมาก ตูมเจอตูมต้องนั่งโต๊ะอย่างเงี้ยข้างๆมีทนายแล้วเต็มไปหมดเลย วันนั้นเป็นวันแรกที่ตูมออกมาจากโรงพยาบาลและบอกกับตัวเองว่าวันนี้ตูมไม่ได้ออกมาพูดกับบุคคลแล้วก็ไม่ได้ออกมาขอโทษคนทั้งประเทศในฐานะดีเจมะตูมอีกแล้ว ตูมออกมาในฐานะนายมะตูมเตชินที่เป็น ประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ทำผิดต่อสังคมและอยากขอโทษสังคม ตูมขอโทษด้วยความจริงใจ หลังจากนั้น ตูมก็หายไปจากวงการครับ หกเดือนที่ตูมไม่มีงานทำไม่ได้ทำงาน ไม่ได้รับเองนะครับไม่มีติดต่อเข้ามาครับ รายจ่ายผมเท่าเดิมผมต้องเลี้ยงแม่เหมือนเดิมผมต้องผ่อนบ้านผมต้องผ่อนรถเหมือนเดิม เพื่อนสี่ร้อยคนที่เคยเลี้ยงหายไปไหนหมด ผมไม่เคยไปตามหาใครถามว่ามีเพื่อนที่ดีๆไหมมีเยอะครับ แต่เหตุการณ์นี้ครับได้สัจธรรมอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันก็คือ เราจะได้รู้สักทีว่าใครอยู่เคียงข้างเราในวันที่เราตกลงมา วันที่เราขึ้นอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนะครับ ทุกคนจะเห็นธาตุแท้ของเรา ว่าเราเป็นคนยังไง แต่วันที่เราตกลงมาครับ เราจะเห็นธาตุแท้ของทุกคน นี่คือสัจธรรมแรกที่ตูมได้
แหมกำลังเพลินอยู่เชียว แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราจะมาติดตามดีเจมะตูมกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้ เพราะตอนนี้จะขอชวนมาเรียนรู้ศัพท์ธรรมะภาษาจีนกับน้องเป็นหนึ่งกันสักหน่อยค่ะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งขอนำคำศัพท์ธรรมะภาษาจีนที่น่าสนใจในเรื่องของนิวรณ์ห้ามาฝากกันสักหน่อยนะคะ นิวรณ์ห้าหรือ สิ่งกั้นจิตมิให้บรรลุคุณความดีห้าประการ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า อู่ไก่ อู่ไก่ ประกอบด้วย กามฉันทะ หรือ ความพอใจในกาม ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ท่านอี้ไก่ ท่านอี้ไก่ พยาบาท หรือความคิดร้าย ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เชินหุยก่าย เชินหุยก่าย ถีนมิทธะ หรือความหดหู่และเสื่องซึม ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า หุ้นเหมียนก่าย หุ้นเหมียนก่าย อุทธัจจะกุกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านและร้อนใจ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เตี้ยวจีเออจัวไก่ เตี้ยวจีเออจัวไก่ และวิจิกิจฉา หรือความลังเลสงสัย ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า อีไก่ อีไก่ มาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ นิวรณ์ห้า หรือสิ่งกั้นจิตมิให้บรรลุคุณความดีห้าประการ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า อู่ไก่ อู่ไก่ ประกอบด้วย กามฉันทะ หรือความพอใจในกาม ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ทันอี้ไก่ ทันอี้ไก่ พยาบาท หรือความคิดร้าย ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เชินหุยไก่ เชินหุยไก่ ถีนมิทธะ หรือความหดหู่และเสื่องซึม ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า หุ้นเหมียนไก่ หุ้นเหมียนไก่ อุทธัจจะกุกุจจะ หรือความฟุ้งซ่านและร้อนใจ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เตี้ยวจีเออจัวไก่ เตี้ยวจีเออจัวไก่ และวิจิกิจฉา หรือความลังเลสงสัย ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า อีไก่ อีไก่ นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมมีศัพท์ธรรมะภาษาจีนเรื่องใดที่อยากให้เรานำมาฝากกัน ก็อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้ทุกท่านกันต่อรอรับชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ